นึกว่ามันจะร่อนไม่ได้มันจะบินไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ปรับไม่ได้อะไรเลย แล้วมันก็ร่อนเองของมันนะครับแบบไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวโพสให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับลองเอาไปทำเล่นดูนะครับสนุกสนุกนะครับไม่ลงครับลมลมช้อนลมช้อนฝีมือผมแค่นี้ผมไม่ทำนะครับผม สวัสดีครับเอ่อหายไปนานเลยนะครับไม่ได้ไม่ค่อยได้อัพคลิปวิดีโอเลยนะฮะเดี๋ยววันนี้นะครับมี เครื่องบินมาทดสอบนะครับเป็นเครื่องบินปีกนะครับไม่ใช่ฮอเราจะมาเล่นตัวนี้ เป็นเครื่องบินปีกนะครับซึ่งถ้าเกิดไปดูเนี่ยนะฮะ ปีกมันจะโค้งๆงอๆนะมันคือ ออกแนวเครื่องร่อนไหมนะครับคือจริงๆไอ้ปีกตัวเนี้ยนะครับผมเคยมันเป็นปีกเก่านะครับแล้วผมทำลำขึ้นมาใหม่นะครับไอ้ลำเดิมเนี่ยมันจะเป็นลำโฟมแล้วก็มีเป็นแท่งคาร์บอนด้านหลังแต่ว่า ลำเดิมเนี่ยมันมันมีปัญหานะครับผมก็เลยลองทำลำใหม่ขึ้นมาดูนะครับแต่ว่าอิงจากสเกลเดิมเลยนะแต่ปีกนี้ผมลืมแล้วว่ามันยาวเท่าไหร่นะแบบจำไม่ได้แล้วนะครับน่าไม่ถึงสองเมตรนะครับหรือว่าถึงวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ มอเตอร์ก็ใช้มอเตอร์สองสองหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เอ้ยสองสองหนึ่งสองนี่ว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เค วี นะฮะวิทยุ แบบ standard เลยนะครับนั่นก็คือ FlySky ไอ หก เอ็กซ์ ซึ่งวิทยุตัวนี้โคตรสุดนะฮะ โคตรดีเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าไอ้เครื่องร่อนที่ว่าเนี่ยนะครับเอ่อมันจะบินเป็นยังไงคือผมยังไม่เคยบินเลยนะ อันนี้จะเป็นครั้งแรกแล้วก็ first flight แล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ทุกคนได้ดูนะฮะไปดูกันครับครับก็ ประกอบลงชุดไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับต่อแบตเตอรี่แล้วทีนี้ผมลองจับ ซี จี ดูคร่าวๆแล้วนะครับมัน ค่อนข้างที่จะหนักท้ายอ่ะนะครับซึ่ง นั่นแหละนะครับผมว่าผมทำหางยาวไปแล้วก็หัวมันไอเนี่ยมันสั้นไปแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเอา servo ไปติดไว้ตรงข้างหลังนู่นน่ะ แล้ว ซี จี มันน่าจะไม่ได้เท่าไหร่นะครับเนี่ย servo อยู่ข้างหลังตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแต่ไม่รู้เหมือนกันครับเดี๋ยวลองมาบินดูครับไป โอเคนะครับแล้วก็ลองเช็คดูนะครับ เครื่องบินวางไว้ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะปีกก็น่าจะใกล้จะพังแล้วนะครับ ก็ซ้ายยกขวายกนะครับ up ขึ้น down ลงแล้วก็หางซ้ายขวาโอเค จะลองปล่อยดูเลย ลมค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ ไม่รู้จะออกมาไม่รู้จะออกมาเป็นไงนะครับ อ๋อก็ ถามว่าบินดีไหมก็บินได้อยู่นะ แต่ก็อย่างว่าแหละนะครับเอ่อ หางมัน หนักหน่อยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปสูงๆดู เดี๋ยวผมกำลังทิมอยู่นะครับตอนนี้ ยังไม่ลองร่อนยังไม่ลองอะไรดู อ่ะ ก็เนี่ยฮะ ได้อยู่ นี่ แต่ว่าหางก็ค่อนข้าง sensitive เดี๋ยวไปปรับ dual rate ไปปรับอะไรอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ใช้เครื่องยนต์อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า ถ้ามันเป็นเครื่องร่อนมันก็ต้องใช้เครื่องยนต์น้อยกว่านี้ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองร่อนดูนะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือลมมันแรงฮะวันนี้ลมลมเอื่อยๆแบบ ค่อนข้างแรงเลย อ่านี่ตัดแล้วนะครับ แล้วเครื่องมันร่อนดีมากเลยนะครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นไหม เนี่ยฮะ ทีนี้ลองร่อนเข้าหาลมดูนะครับ จะเป็นไง นี่ฮะ แบบร่อน ร่อนแบบดีเลยนะครับ นี่ ไม่ได้ปรับไม่ได้อะไรเลย แล้วมันก็ร่อนเองของมันนะครับ แบบไม่ต้องทำอะไรเลย อ่ะปักเล็กน้อยนะครับ ก็เติม เติมหน่อย โอ้ย ลมแรงนะ คือเครื่องบินปีกขนาดเนี้ยนะครับ แบบปีกมันยาวอะนะครับ เกือบเกือบสองเมตรอะ โอ้ย โดนลม โดนลมกระชาก แต่ถ้าเกิดว่าลมมันเอื่อยๆเนี่ยก็ดีนะครับ มันจะจับทางได้แล้ว แบบแทบจะไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เลย แค่ให้ลมมันหอบขึ้นไปเนี่ย ตอนนี้นะครับ ไม่รู้เห็นไหมนะ ตอนนี้ลมมันก็หอบขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลย แล้วผมก็จะลองตัดแล้วก็ร่อนดู คือถ้าเกิดมันมีลมเรื่อยๆเนี่ยมันมันสามารถร่อนได้เรื่อยๆเลย เพราะว่าไอ้ลำตัวเก่าที่ผมใช้อ่ะ มัน ก็นั่นแหละนะฮะ มันมันร่อนดีนะครับ โมเดลนี้ เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากได้เดี๋ยวผมจะแจกสูตรไอ้แจกสัดส่วนนะครับ นี่ สังเกตดูอันนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ มันร่อนของมันเองแล้วเราก็คุมทิศทางนิดๆหน่อยๆเนี่ย นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะ ไม่แย่นะครับ ไม่แย่ อันนี้ first flight นะ แต่ปีกนี้มันปีกเก่านะครับ ไม่ใช่ปีก ไม่ใช่ปีกอันอันใหม่ เดี๋ยวผมจะลองทำปีกใหม่ดู ว่าจะเอาโฟมมาพับนะครับ แต่ตัวนี้มันตัดยากครับปีกตัวเนี้ย โอเคก็ ร่อนสวยอยู่นะ ไม่เร็วนะฮะ แต่บินเร็วไม่ได้ ถ้าเกิดบินเร็วนี่สั่นเลย สั่น สั่นโครงเลยนะฮะ ไอ้ลำนี้ อ่า เฮ้ยร่อนดีว่ะ เฮ้ย ดีเหลือเชื่อ เฮ้ยร่อนดีเหลือเชื่อ เดี๋ยวลอง low pass ดู แต่ดูแล้วปีกมันเอียงๆหน่อยนะ มันเหมือนแบบปีกแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ปีกมี จะบอกว่ายังไงดี มัน มันไม่ตรงอะนะครับ มาแล้ว ประมาณนี้ ลองเติมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเติมขึ้นไปสูงๆ แล้วก็ลองตัดดู เฮ้ย ตอนแรกนึกว่าจะได้เอาลงมาปรับลงมาจูนนะเนี่ย ปรากฏว่าร่อนดีเฉยเลย เนี่ย โอ้โห แต่ว่า แม่ปีกแบบนี้มันแพ้ลมนะ พอโดนลมนิดๆหน่อยๆ มันกับสะเทือนกระเพื่อมเลยนะฮะ ก็ขึ้นไปสูงไม่รู้กล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ ก็ จะพยายามเอาให้ ถึงแค่จุดที่มันพอมองเห็นก็แล้วกันนะครับ ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่รู้เทคนิคการร่อนนะครับว่าทำยังไงมันถึงจะอยู่ได้นานแบบ ต้องเข้าหาลมหรือว่าเฉียงหรืออะไรยังไงนะฮะ ลมแรงครับไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินไหม เออฝั่งนี้แดดฝั่งนี้แดดกลับขึ้นมา โอเคเดี๋ยวผมจะ เอาลงมาดูก่อนสักนิดนึงนะครับว่า โครงสร้างอะไรมันโอเคไหมแต่ว่าเดี๋ยวเรา ร่อนร่อนดูก่อนกันแล้วกัน นี่ฮะ อันนี้คือ มันมันโดนลมแล้วมันก็อยู่กับลม เนี่ย โดนลมแล้วมันก็ ลมมันก็อุ้มเอาไว้แบบนี้นะฮะ ดูว่าจะลงมาเป็นไง อ่ะกลับมามองเห็นไหมครับในกล้อง แล้วก็ แปะครับอุ้ยไม่ลงครับลมลมช้อนลมช้อน ลมช้อน นี่แปลกใจนะครับผมแปลกใจถือว่าดีกว่าที่คิดนะเนี่ย เนี่ย นะ นึกว่ามันจะร่อนไม่ได้มันจะบินไม่ได้นะฮะ แต่ถือว่า ดีกว่าที่คิดเลยนะฮะ ปีกก็ประมาณ หนึ่งจุดแปด นะครับ หนึ่ง หนึ่งเมตรแปดสิบเซนนะฮะ โอ้สุดยอดเลยนะครับ ก็ลองมาจับดูมอเตอร์คือไม่มันไม่ร้อนอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้กำลังไม่ได้ใช้อะไรนะครับแล้วก็เอ๊ะมีเซอร์โวหอนนิดนึงนะ เสียงเซอร์โวหอนนั่นน่ะนะ ก็ ถือว่า บินดีเกินคาดนะครับผมไม่คิดว่ามันจะบินได้นะตอนแรกก็ลองเอาปีกเก่านะครับจริงๆปีกตัวนี้มันพังนะครับผมได้แกะไอ้ใยสับปะรดตรงนี้ออกนะฮะแล้วก็มาติดใหม่นะครับตรงเนี้ยทำใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็หางนี้ตอนแรกติดมามันเบี้ยวนะครับ แล้วก็ให้ให้น้องนักเรียนช่วยนะครับหางมันเบี้ยวก็เลย เอามาปรับจูนนะครับ เซอร์โวนี่ก็ติดไว้แบบนี้นะแล้วก็ฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้มั้งครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับมา บินมาร่อนให้ดูนะครับไม่รู้ว่า เป็นยังไงนะครับไม่รู้ว่าชอบไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเอ่ออยากจะได้สูตร แปลนนะครับของเครื่องบินตัวนี้นะครับไอ้เครื่องร่อนตัวนี้นะครับก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ ลอกแบบแล้วก็เขียนให้สารภาพเลยนะครับว่าผมไม่ได้วาดลงกระดาษไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็ใส่โฟมห้ามิลแล้วก็ตัดออกมาเลยปรากฏว่าก็ ก็บินได้ก็ถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะเดี๋ยวโพสต์ให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับลองเอาไปทำเล่นดูนะครับสนุกสนุกนะครับก็บินเล่นๆชิวๆเพลินๆไม่เครียดมากนะฮะแต่ว่า เอ่อผมจะบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าหลายคนเนี่ยทักมาหาผมนะครับแล้วก็หรือคอมเมนต์เนี่ยนะครับจริงๆไม่ใช่อะไรนะครับ เอ่อผมอ่ะไม่ไม่ทำเครื่องบินขายนะ ก็ ช่องนี้ก็สำหรับ ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ทำเครื่องบินบังคับแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับแต่จะให้ผมทำขายอะฝีมือผมแค่นี้ผมไม่ทำนะครับผม ถือว่าฝีมือด้อยมากนะครับเอาเป็นว่าเราแลกเปลี่ยนความรู้เครื่องบินกันดีกว่านะครับไม่ต้องไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับสำหรับผมหรือถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอ่อเป็นค่าใช้จ่ายให้ผมจริงๆนะครับสามารถไปกดสมัครเป็นสมาชิกได้นะครับก็ไม่กี่บาทนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเองมั้งนะครับก็ไปกดได้นะครับมันจะต่ออายุทุกๆเดือนนะ อันนั้นก็จะเป็นวิธีการสนับสนุนนะครับแต่ว่าจะให้ผมทำขายผมไม่ทำนะครับบอกเลยหรือว่าใครที่ถามมาว่าอุปกรณ์ต่างๆซื้อที่ไหนก็ลอง search ใน Google ดูนะครับจริงๆอุปกรณ์ร้านขายอุปกรณ์มีเยอะแต่ก็ อาจจะเลือกคุณภาพหน่อยก็แล้วกันนะครับ วิดีโอนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ